โอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วทำงานแล้วครับผม โอ้ โอ้ยสวยๆเลยครับผม สวยๆเลยครับโอ้ยพี่น้องผม โอ้ยปลาทีนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับโอ้ 3-4 ขีดได้ผม โอ้ได้การเลยพี่น้องโอ้ ใหญ่ครับใหญ่เลย แมงจิ้งหรีดครับผม โอ้โหกินล็อกเลยพี่น้อง โอ้ ยสวยแล้วครับ ได้คู่กันอยู่พี่น้อง โอ้เขียงโอ้ตัวงามอยู่ครับ สรุปผลเนาะก็ประมาณโลกว่า2 โลครับพี่น้อง เนาะเบิ่งทีมงานครับเป็นป่าได้อยู่ในนี่เครื่องถุงปุ๋ยรถโอ้ย
เอ้ยเรามี
พุ่นน่ะโอ้
มันส้มเป็นโตมันอยู่บ่อยู่ใน
เอา พี่น้อง โลเท่าใดนี่
อ๋อสิโลตัวใดก็สิโลนี่ล่ะ
8 ขีด8ขีด
เนาะโลหนึ่งโลสองเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาปักเบ็ดรอทงอีกคือเก่าครับผม ได้เหยื่อมาสองอย่างพี่น้องมื้อนี้ ลองเบิ่งสองอย่างสองเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปไต่เขียดขึ้นครับแต่ว่าบ่หลายดอกประมาณ10กว่าตัว สิไปใส่ ลองเบิ่งไว้ตะเวนเบิ่ง แต่ว่า กับเหยื่อจิ้งหรีดนี่เนาะพี่น้องเนาะเบ็ดอันเก่านะครับ แต่ว่าเหยื่อจิ้งหรีดนี่สิไปยาย สิไปเลาะยายเบิ่งก่อนครับผม สิปักหมายไว้ก่อนเนาะเหยื่อจิ้งหรีดเนาะแต่ว่าสิเอาแต่เขียดครับไปใส่ไว้ก่อน เพื่อรอบเฮาไปเสียบเหยื่อจิ้งหรีดนี่ก็สิ ได้เลาะยามเหยื่อเขียดไม้มื้อนี้ก็ มาไกลบ้านแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็ เป็นทุ่งนาข้าวเขียวเนาะ คุณครับมาพร้อมกันหลายผู้หลายคนอยู่ครับประมาณ4เนาะ แต่ว่าเพิ่น ไปยายเบ็ดแล้วครับ ไปยายเบ็ดไปไม้เบ็ด ไปจองหมองไว้แล้วเนาะ ไปไม้ไว้แล้วครับ แต่ว่า นี่ครับบริเวณนี้เนาะมื้อนี้เนาะ คิดว่าจะลงสายนี้ครับ แต่นี่เป็นเพิ่นดำเอาเนาะ ก็น้ำอาจจะเพิ่งมีครับผมหรือ จังไหนถ้าฟังเรื่องนี้หกขนาดเลยครับพี่น้องผม หกคันแท้เนาะ แต่ว่าก็สิอดสา ลุยเบิ่งรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งครับผม ไปครับ ไม้เบ็ดไว้ก่อนครับผม จัง ค่อยลุ้นนำกันใหม่เนาะตอน ตามเบ็ดตามเมียเนาะพี่น้องไปครับไปครับผมคำพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากยายไว้แล้วจะไปเสียบเมียครับ ยายก็ว่าท่านเบิดคำพี่น้องเดี๋ยวอยู่เสียหาหลัง เอ้าโอ้มีแต่สิไปลืมฮอตไฟบ้าน
หอนแย่พุ่นเหรอครับ
โอ้ยเนาะ
ลืมทุกอย่างพี่น้องไปเบิดแล้วสมองไง
<laughs> พี่น้องผม ทีมงานมื้อนี้ก็มานำกันสี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเพิ่นแล้วครับ บ่าวทองครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
เซียนใหญ่ครับผมครับ ไฟผมครับ
บ่าวทองแชนแนลครับ
พู้นครับ ผู้หนึ่งไปแล้วครับ ควานหมู่แล้วพุ่น พอซอย <laughs> เอาพี่น้องผม จังเลาะเสียบเหยื่อกันครับ ไปครับพี่น้องผม เสียบเหยื่อหลังแรกแหกหมานครับ แถวนี้เพิ่งมาพี่น้อง ลองเบิ่งครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ ทุกปีก็เคยมาอยู่ครับผม ครับ พอได้อยากได้กินอยู่เนาะพี่น้อง ปลากัดนี่อยู่พี่น้อง มื้อนี้เอาเหยื่อจิ้งหรีดมาลงครับผม เหยื่อเขียดกะบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เหยื่อเขียดจัก 20 หลังนี่แหละครับ เด้อปู่ย่าเอ้ย ลูกหลานขออยากขอกินนำเด้อ เอาไปครับผม เลาะเสียบเบ็ดแป๊บนึงก่อนครับ ค่ำมืดแน่แล้ว ฝั่งนี้บ่มีน้ำ ใส่เหยื่อเขียดถิ่มไว้ตะเวนพี่น้อง หลังนี่หมูบครับผม หลังนี่หมูบจูฟูบเลยครับ โอ้ย มีปลาบ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หมูบเลยครับ ดึงไปจังได๋วะ โอ้ย บ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่ ผมบ่อยู่ โอ้ย หมูบจูฟูบเลยพี่น้องเลย บ่อยู่ครับผม เสียดาย บ่มีเขียดเสียบเลยครับบัดนี้ เขียดเบิดแล้วพี่น้องผม เอาเสียบแมงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดเขียดไว้ตะเวนพี่น้อง บางอย่างหลังหนึ่งหมูบจูฟูบบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาเห็นหลังนี้ครับพี่น้องผม ปลาค่อครับ สวยสวยงามเลยพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห โอ้ ตัวนี้กินเลิกได้พี่น้อง สวยอยู่ครับ ปลาเหยื่อเขียดเนาะ กินเลิกพี่น้องตัวนี้ โอ้ เลิกไหนพี่น้อง เลิกไหน นี่ครับผม ขอเวลาเก็บปลาก่อนพี่น้อง นี่มาใส่เหยื่อแมงจิ้งหรีดครับ เสียบ กำลังเสียบเหยื่อกับยามเบ็ดเหยื่อเขียดไปนำเนาะ เอาพี่น้องผม อุ้ยหลังนี่ยมเจ๊ๆเลยครับโอ้พอแล้วพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วทำงานนะครับผม โอ้ย โอ้ยสวยๆเลยครับผม สวยๆเลยครับโอ้ยพี่น้องผม โอ้ยปาดทีนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับโอ้3-4 ขีดได้ผม โอ้ได้การเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ใหญ่ครับใหญ่เลย แมงจิ้งหรีดครับผม ส่งจีกินเลิกที่พี่น้องเนาะ โอ้ยติดปากติดปากโอ้ยพอเลิกปานนี้พี่น้อง นี่ครับผมเบ็ดเบอร์12นะครับ12โคมิสลามดำครับผม โอ้อยู่ยังช่อนใหญ่เลยครับ เอาพี่น้องหมานแล้วครับหมานแล้ว เอาพี่น้องใส่ ไปอีกคนครับ หมานแล้วพี่น้อง จอบก่อนกินข้าวครับผม จักหน่อยก็ กลับเมื่อกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผมรอลุ้นอีกครับผมทำงานอีกแล้วครับหลังนี้ทำงานอีกแล้ว พี่น้อง โอ้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ โอ้หยุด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 โอ้ย น้องสวยอีกแล้วครับสวยอีกแล้วครับ โอ้ยหยุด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  สวยอีกแล้วพี่น้องผม โอ้ แมงจิ้งหรีดครับแมงจิ้งหรีด เหมือนกันเหรอครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้สวยๆเลยพี่น้อง ก่อนจะกินข้าวเลยพี่น้องเนาะ ก่อนจะกินข้าวครับ หลังนี้พี่น้อง หลังนี้เห็นติ่งยุกๆ พี่น้อง นั่นดิ นั่นดิ พี่น้อง นั่นดิ นั่นดิ โอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง งามๆ อีกแล้วครับ งามๆ อีกแล้ว งามๆ อีกแล้ว โอ้ย นี่ครับผม สวยๆ เลยครับ สวยๆ เลย <laughs> เอาพี่น้อง เก็บปลาครับ เก็บปลา เก็บปลาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งลุ้นนำกันใหม่อีกครับผม ยามเบ็ดกำลังม่วนๆ พี่น้อง <laughs> ฝนไหลเนาะ ฝนไหลมาครับผม ฝนไหลมา เสียงฮ้องรึมๆ มาแล้วครับ จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เอ้า อู้ หลังนี้ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ โอ้ โอ้ ตัวหนึ่งนอนเฝ้าอยู่พุ่นพี่น้องผม ตัวหนึ่งนอนเฝ้าอยู่ตารางเนาะ นั่นครับพี่น้อง มาเฝ้ากันแนวใดครับนี่ นั่นๆๆ ลอยคู่กันอยู่พี่น้อง โอ้ เข็ง โอ้ ตัวงามอยู่ครับ พุ่นน่ะ ลอยคู่กัน <laughs> ลอยคู่กันอยู่พี่น้องผม โอ้ เอา เก็บปลาตัวนี้ก่อนครับผม จะรอเบิ่งสิเอาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ครับ โอ้ ตัวปลาเข็งกระเด็นเนาะพี่น้องเนาะ แสนหามเด้ครับ <laughs> เอาพี่น้องผม เก็บปลาเข็งตัวนี้ก่อนครับ ลุ้นอีกครับพี่น้อง ใกล้เบิดแล้ว ใกล้เบิดเบ็ดแล้ว ครับ เมือกินข้าวนำกันครับผม เฮ็ดอาหารกินข้าวเนาะ ได้หยังกิน
โอ้ เพิ่นว่าสิต้มปลามันคั่วนี่
ต้มปลา
ต้มปลา
ต้มปลากับตำบักหุ่งพี่น้อง
เอาเมนูเก่าๆ อีกคือเก่าเลยติ
เก่าบ่เก่าแล้ว ผมนี่คั้นบักหุ่งคักก็เขาตะคั้นมาเด้อ คั้นบักหุ่ง
โอ้
บ่มีครกหรอกครับ
ได้การได้เห็นบ่
ปลาต้มพี่น้อง ปลาต้ม
โอ้ย ปลาต้มพี่น้อง เบ้ย ตัวใหญ่แท้วะ
ปลาเก่าเด้ครับนี่ ปลาเก่า ทั้งเก่าทั้งเก่าครับ
<laughs> เอาพี่น้องผมเฮ็ดเมนูกินข้าวนำกันก่อนครับผม เนาะพี่น้องผม ต้มปลาสุกแล้วครับ ต้มปลาสุกแล้ว มา
ครับ
ตำบักหุ่งก็มีครับพี่น้อง
ครับ อาหารผักเสี้ยนเมียงครับ พี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้เดิมๆ มื้อนี้เดิมๆ ต้มปลา
ประมาณ 4 ทุ่มครับ 4 ทุ่มเวลา
นี่แหละ มาหาอยากให้กินก็ประมาณนี้แหละ ส่ำนี้แหละ พอได้กิน โอ้ เป็นตาแซ่บคักแท้นี่
แซ่บแล้วพี่น้อง
เอาจัด โอ้ย มีหอดหน่อไม้ไล่
เอาหน่อไม้นี่แหละ ธรรมดานี่แหละ บ่ไล่ดอก
ซิ่ว
เอากินมัน
ครับ พ้อกันตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เช้าปานใดครับ สวยแน่แล้ว อยากลุกสวยจักหน่อย ฝนตกรินครับพี่น้อง นอนดี <laughs> เตรียมตัวไปกู้เบ็ดครับ ก็ซ้อมเบิ่งตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาหมานบ่ครับ แต่ว่าสงสัยสิบ่ได้เอากล้องไปนำครับ ย้านมันเปียก <laughs> ฝนตกเนาะ เอา ตั้งจะรอชมตอนสรุปพุ้นแหละครับผม ไปครับ โอ้ ไปแล้วบ่
นั่งนี่ดอก มีปลาเบ็ดก็ต้อง
ครับ กู้เบ็ดขึ้นมาเนาะพี่น้อง บ่ได้ปลาพี่น้อง ตอนเช้าบ่เป็นเลยครับ เป็นแต่คืนพุ้นล่ะพี่น้องผม สรุปผลเนาะ ก็ประมาณโลกว่า 2 โลครับพี่น้องเนาะ เบิ่งทีมงานสู้เซียนบ่ได้ครับ เซียนก็คือเซียน โอ้ นี่ก็สอง
ไปนำกันบ่ได้ดอก
บ่ให้ไปนำบ่
ปาด เบิ่งดูครับ 2 โลเด้ครับนี่ โอ้ 4 โลเด้ครับนี่
เบิ่งเอา
โอ้ย 4 โลปิ้นเด้อพี่น้อง ปลาเด้อครับนี่ ปลาเด้ออยู่ในนี่ เครื่องถุงปุ๋ยโลด โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ เอา เอา
อยู่ในถุงหั่นล่ะ
โอ้ หมานทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มารุ่นเพิ่น เพิ่นกู้เบ็ดแล้วก่อน โอ้ เพิ่น
ปลามีแต่ลูกใส่งามพี่น้อง
เออ ก็ใส่สวยๆ ไปเป็นปลาเก่าเนาะ โอ้ย พี่น้องผม โอ้ ตัวนั้นปาด โอ้
เดี๋ยวมื้อเช้าจะซ้ำนี่แหละครับ มันหลุดนี่
พี่น้อง โลเท่าใดนี่
โอ้ สิโลเท่าใด ก็สิโลนี่แหละ
เนาะ โลหนึ่ง โลสองเนาะ
โลพอดี
ปาดโต
เก้าไป 5 โล
เอาพี่น้องผม คลิปนี้ใส่เบ็ดเหยื่อจิ้งหรีด ทุ่งนาข้าวเขียวเนาะพี่น้อง ขอฝากคือเก่าครับผม ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม ที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ อิสานเลาะท่ง อ้ายเชียงทิศก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ นี่กลับบ้านครับผม โอ้ บ่ได้ซื้อมาบ่รถ คือฟรีคักแท้